สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้รบเบิร์ด Official ครับ โอ้โหโอ้โหโถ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 อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเชียวแหละ
มาเด้อพี่
นะครับ
โดยตรง
เห็นอาจารย์บัตรกิน
ยิ้วมันว่า
ดีมีสุขก็มีความสุขกันแหละ
มาเด้ออาย
อืม
มาดีเนาะ
อันนี้คือ
เอาอาบน้ำพักกันแล้วไหม
ดึงดัง
ว่าอาบอีหยัง
เอาอาบซะเนาะ
ตุ่ม
อาบใส่ขวนไฟเนื้อย่างไปเถอะละ
ลงมาดัน
เจ้าภาพที่ว่าเปิดงานเด้อหกโมงครึ่ง
อย่านั่งดีเด้อ
เปียกนะ
เปียกด้วยนั่น
โอ้เจ้าภาพ
พยกันใช่
มีทิชชู่บ่
อีเบียร์กันข่างเบียร์
หมอลำคณะนี่คือส่งเขียวแท้หึ
ต้อง
เออ
เอาไอ้ย้ำมา
ถามคนอยู่งานเด้อ
หมอลำคณะนี่คือส่งเขียวแท้
เจ้าภาพเขาจะเปิดงานแล้ว
กินก่อนเดี๋ยวจะพาไปบ้านเปิดลูกน้องคณะนี้
เขาเขาสิไปธุระแล้ว
เอาสิ
เจ้าภาพท่านใดสิมาเปิดตะวินตะเวียงแท้
เจ้าภาพไง
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเอาเอากินกินกินเห็นน้องเบียร์มีความสุขเที่ยวละเบียร์เอ้ยเอา
เอา
ถ้าฟังแต่เสียงหมดแล้ว
ไปมีความสุขแต่พญากันชัยเห็นอันนี้ลมแล้ว
เอ้ยยังลูกนี่วะ
น้ำ
โอ้ย
ยาในมันยังก่อนนะ
เห็นบ่สวง
แทงให้ แบ่งให้สองเทือกับลมทั้งสองเทือเนาะ
ที่แรกว่าสิกินก่อนจังสิไปอาบน้ำจังสิบ่เหม็นว่าซั่นว่าว้ากินทั้งเหม็นนี่
เอาฟิล์มดิ
กำลังอาบน้ำพักกันแล้วถ้าคลิปอีกชั่วโมงหนึ่ง
ฟิล์มน่ะ
เออมันก็สำอางบ่ล่ะ
ไอ้ถ้าคลิปสองชั่วโมงฉันแพ้มัน
เขาเจ้าคือรักเจ้าของใช่ปะเลยมันเฮาคือปล่อยปละละเลยได้คิมกับว่าท่าซื้อมาว่าซั่น
เนาะ ซื้อมาเต็มถุง
บ่เบิดจักเทือคิมข่อยนั่นคันบอก
นะนาญาว่าแม่นอันกระดาษทรายติ
จะมันเบิดอายุหนาเด้อ
มันบ่แปลกหรอกพวกบ่ซื้อ
มันผัว
เอาอีกแล้ว
มันเกี่ยวหยังกับผัวเด้อ
เอามาตอนนี้มาห่วงก็แมวแท้
เอาเขาเจ้าคือได้กินผู้ละอันอันสองอันนี้ใส่กระดาษนะ
เอาเอาถ้วยจานให้อ้ายแม่
นู่นน่ะสามเนี่ย
เอ๊ะตกกันเว้ยเนาะเป้คือบ่ชวนผู้บ่าวนะเป้เอาแจกสดๆ
ถ้าคือบ่คือบ่สูงเลยก็เลย
เนื้อกินดิบๆนั่นล่ะมันจะแซ่บ
อ้ายกดน้ำจิ้มลูกชิ้นทางอีกอะ
มันเป็น เอา
โอ้โหติดเด้อ
โอ้ยพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องต้นผัดตึงแห้งร่มหน้าแห้งเริ่มหนาว
มันลมมันก็เลย
ที่แต่วันแมวคูดิ
เด้อบัด
มันหอนคือแมวนี่
อยาก
คือ
หมามันอยากมันขอ
กินน้ำแน่นมา
มันคือน่ารักใช่ปะ
ไปเรื่อย
แต่ไอ้
เดี๋ยวได้ตัว
เปอร์ยังจนเหงานอนแล้วคนน่ะ
มันกินหลายแล้วจนมันอิ่ม
เปิดเปิดมันนี่เปิด
โอ้นี่ปล่อยว่างบ่ได้ตัวนี้
เปิด
ลมแห้งดี
เออตัว
ว่าเป็นพายุไปบ่
ว่ามันสิตัดสลูเหรอบ่แม่นเลยตัวนี้
ถามปล่อยว่างนะ
ปล่อยว่างเว้ยตัดสลูปล่อยว่าง
ปล่อยวางไม่ได้
ผมเปรียมจะกินข้าวตาสวดเลยผมเปรียมกินปากกินโม่เนี่ย โอ้ยยางหาดิบัดนี้อันเตาได้
นั่งนั่นนั่งขังนั่นเบียร์ตูดไม่เพิ่นหันหน้าเขาไป
เดี๋ยวยังมาพี่
หมายถึงว่าเตาได้อัน
เอาคุณก็ได้
สุกจังซี่บ่เตาได้สุก
เดี๋ยวตูดมาพี่ให้เราหันหน้าไปพุ่น
เตะบอกว่าย้ำมาหากับพี่
ว่ามีการแบบว่า สิไปเรียกว่าต้องนั่งเตานั้นเตานี้บ่แม่นเด้
กินเนี่ยเอาได้
ย่างหาเตาสุกอย่างเดียว
เออ
ไอ้นั่นไอ้
เออไอ้แค่
อื้อเบียร์ไหมรู้จักความแต่เบียร์
เอ้า
มาเด้อพี่น้องครับ
ขอยับไปยับมาหนาเลยขอบ้า
เอาไปนี่มันนี่เออ
เอาเอาเอาให้เอามาเออเสียบตัวละเนาะ
กินไปโยนี่
บ่แล้วคือกินนะ
เดี๋ยวแบบให้มันพูดกันไป
ลุกไปทางสุดเพราะว่าทางมันเป็นสุกๆไปทาง
ถ้าเราคือสูงดีเลย
เขากีเก่งเนาะ
เนื้อสุกดีเถอะ
หาครึ่งชั่วโมง
อืมมันเป็นนั่นเป็นจั่งใดบุ
เอา ลงละที
น่ะ
เอาพื้นคนใดเด้อบัด
เอาเลยเด้อ
เหลือกล่องเดียวหนึง
เจ๊เสือเบียร์ได้
เหลือกล่องเดียวเหลือกล่องเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องหนึ่ง
เหลือกล่องหนึงอยู่
เอาพ่อ
นี่นี่กล่อง
ก็จะเลยเนี่ย
อ๋อ
โอ้
โอ้ยสาผ่านผ่านแล้ว
สุกลงไปเลยดึงออกเลย
ทำทรงเบาคือเนาะเนาะ
รอพื้นไผแบบนี้กลัวทำไมเขาจะช่างอยู่ เอาไป
นางเข้าเบียร์ตัวสำสารภาพมาดูหล่ะตอนไอ้ายว่าอยู่ไอ้ายไปนอนมาหั่นผู้ใดบ่พื้น
ข่อยก็นอนคือกัน
ผู้ใดบ่พื้นไอ้าย
บ่มี
จักกูได้ว่าพื้นไผข่อยนอนคือกัน
อุ้ยชื่อเสียงสูงสิบ่มีพุ่นนะผู้ใด
ขอบอกกันแค่บ่ค่อยออกถึงผู้ใด
มันบ่ได้สำคัญเนาะ
บ่เจอใครอยู่ซั่น
แค่แสดงเป็นหมาซื่อๆเนาะ
เออข่อยพ่อข่อยไปนอนฝันอยู่ข่อยพ่อฝันว่าข่อยเป็นหมาอยู่
โอ้ยจะว่าฮีอยู่บนมือ
ว่ากันละ
แล้วพ่อเหลือเสียงเปลี่ยน
มันดีดี
ล่มก็บ่ออก
ตั้งสิ
เจ้ามานั่งบังนี่ลมเศร้าทอเลยของเขาหอนวีวีขึ้นเลยพ่อ
โอ้ โอ้คันคันลมพอมันสิบ่ฮ้อนสิเลย
เงียนมันไปน้ำลม
ตั้งว่า
ไหนนี่ยัง
เอา
กินอีกเนาะไม่กินไส้กรอกไม่กิน
โอ้ยมันกินมักง่ายเว้ยหาคนโอ้ลมเข้าพี่เจ็บอยู่ในเตาดีหรอกมันถึงจะได้
เอาเอาเอา
ใช่จะได้เดือดกินไม่เดือด
โอ้จะได้แค่
มันก็อยากเนาะสู
อยากแห้งนี้นี่
มากมากหมูกระทะ
บ่
แต่มึงเจ้ายังอยากสแต็กขึ้นมาอยู่อุ๊ย
แรงมาก
ปิดเถอะสิว่าพื้นคน
ว่าอย่าเฝ้าเลย
ไม่เลิกคว้าอีกไง
ใกล้แล้วไหม ใกล้สิอวสานแล้วล่ะจักหน่อยกันแป๊บนึงเปลี่ยนมุมก่อนเดี๋ยวเขาจะสิว่าปาดโทษจะได้จังไล่จะได้ทายจะได้จังทายแต่มุมเดียว
เอา
นี่ไงเนาะ
เออเบียร์เห็นอยู่ดอกเบียร์ทั้งหลังก็ได้
ต้มเลย ให้กูกูเปิดเลยให้กูเปิดเลย
มันสุกไปโดนเดี๋ยว
เจ้ากินหมูกระทะ
พี่น้องเราย่างอ้อมเบิ่งก่อนดอกพาพี่น้องย่างอ้อมเบิ่งบ่ทันกินก็บ่เป็นหยังดอกว่าถ้าพอเริ่มกิน
โอ้ยคือกองยางออกมาเนี่ยเอ้า
แซ่บก็มีความสุข
ต้องกินเสยวะอยากกินหมู
ขาลงด้วยเนี่ยขาขากล้องนี่ลงด้วยเนี่ย
โอ้ยเบิ่งพุ่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันวิวเขาเจ้านั่งกินอยู่หน้าอั่นริมผา เบิ่งติล่ะพุ่นจะมีความสุขคักเนาะหมู่เจ้า
มีคนอยากกินเขาวเด้อไปเด้อ
มีแน่นอนล่ะ
มีแน่นอนล่ะ
อย่าลืมซื้อมาม่าไว้ก็แล้วกัน
มีไม่หันหรอปะ
ไม่สั่งมาที่แรก เอา
เฮ้ยพี่น้อง
ก็เลยจงเตาหนึ่งไว้ให้ลูกเด้ดังถึง
เออหาเทื่อเด็ดบึมบั่มขึ้นอีกติ
มาม่าไม่มีสักคน
ผมนี่ล่ะผู้หนึ่งบ่ได้ว่าเพิ่นดอก
ปกติรถฮอดดี้หลายได้พม่า
เดี๋ยวจัดเลย
มีแล้ว
เบิดตะรุนโดนพุ่นเด็กมาบ่ได้ได้ลอยไปลวกกินอยู่บ่เซา
จังในมือนั้นฝนตกตกยางมามีมาม่าบ่
มันหิวเนาะเป็นนั่งคุณพาเขาเฟียมน้ำมวลเดี๋ยวให้เราว่า
โอ้ยเนาะ
เจ้าของซ่องคือบ่อัน
ผู้ใดสิไปเบิ่งอยู่หั่นถามแหน่
เออก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
อีเบียมันกระบีเนี่ยแต่
เออ
ตอนใหญ่อีหาง
อันนี้สุกแล้วเอา
เอามันก็สิสุดอยู่ดอกสาว
อย่ามาญาติไป จักแม่นบ่โอ้มันบ่ทันสุกนี่
สุกแล้ว
เจ้าเห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้มันเป็นสีมันเฉยๆ
บ่แม่นเชื่อผมนี่นี่มีอะไรเจ้าสิให้ไปเป็น
เตาเนี่ยบ่สุกง่ายว่ะ
โรคเล็บโตสไปซีรัส
นั่นน่ะ
แต่สุจีมีทันเด้
เตาผู้คนเตะกินจนอิ่มแล้วแม่กูสดน้ำจนท้องไข่
เนาะแม่
ต่อใครใส่เดี๋ยวมัน
เขาคือเบิดแต่
ดอกเดียว มีเด้ดอกกินนี่
มันกินไข่ปะเอาไว้
คนสิคิดว่าข้อยบ่ได้กินน้ำหมู่แล้วข้อยย่างหน้าย่างหลังเลย
โอ้ยอิจฉาเขาบ่ลุงไข่เด้อีนี่ก็บ่ลุงไข่อีนี่ก็บ่ลุงไข่จักสิได้ยินเสียงไผมื้อแลง
ได้ยินแต่เสียงกวนเพราะว่าพากันล่ำ
บอกบอกละ
อาจารย์ อาจารย์ว่าคือว่ามึงกลแห้งแท้
ผู้ใดกวนหนึ่งตัว
ไหนไหน อีหลี เนี่ยถูกแล้ว
พ่ออยากถ่ายคลิปให้มึง
นี่แหละจิ้มเนยกระตุกหมดแล้ว
จะเอามา
แล้ว
จะถ่ายไว้เด้อจักสิลงคลิปเดียวเด้อ
มันย่างตั้งนานแล้วเนี่ย มันจะแห้งหมดแล้ว
อ้าปากพร้อมน่ะ
เนี่ยกระตุกแล้ว
ลากนอนหาปาก
เขาก็นอนเขาก็นอนฟันมาเด็บแบบแดนนี่ไงพอ
คือบ่อ่าซื้อมังหน้าไว้ในบีบใส่
เดี๋ยวยัง
ว่าบีบใส่แล้วก็จะเป็นล้านวิวกูว่า
ได้ยังอยู่ในคลิปมันบ่เอาปีบางหน้าใส่กันไหม
อืม
คนกินไหม
เดี๋ยวครับ
แม่ใช้ตัวเราคนเอาก็ได้
ก็จะได้เล่เดี๋ยวมันซุกไป
เอาล่ะเอามาในกับจิ้มน้ำมันจิ้มน้ำเนี่ย
เอาบ้านไปไทยใจ
ต้องคิดเอาต้องคิดเอามันว่าท่านเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงคลิปก่อน
จะตบกับบุซุกอยู่ไหม
เติมพานเข้าไปอีก
เจ้าต้องนั่งนี่ร่มมันเขานี่ความหวานมากออก
เติมพันเข้าไปอีก
ท่านหลายแห่ง
ท่านเด็กยังครึ่งอยู่เขามึงก็ใหม่พุ่น
ว่า ถ้าเขาเอาลงสิกินสองคนมันกับพิษกันเลยสองเตาเลยกูเตาปาดหมองนอนนะพี่น้องครับ มันเตรียมไว้เบิดแล้วไหม มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งหมองนอนมันเตรียมไว้เบิดแล้ว
นี่หาดไหน
ปาดโทษพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะสามสี่เต็นท์นะครับผม เรียบร้อยแล้ว ไปพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพื่อนสมีก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพระเจ้าสิเวาพืชคน